ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี ร้องตรวจสอบบ่อขยะเทศบาลและภาครัฐลงพื้นที่ชี้แจง จากกรณีที่ได้มีการเสนอข่าวขยะมูลฝอยกองท่วมเป็นภูเขา ส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นศูนย์ฝังกลบขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาลของเทศบาลนครสวรรค์ หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าได้รับผลกระทบจากมลพิษที่มาจากกองขยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝนของทุกๆปี จะมีกลิ่นรบกวนและบางทีก็มีน้ำท่วมกองขยะ มลพิษจากกองขยะได้แพร่กระจายเข้าสู่ชุมชนในบริเวณใกล้เคียง และบริเวณที่มีน้ำหลากไหลผ่านจนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านผู้ที่อยู่อาศัยรอบบริเวณกองขยะได้รับผลกระทบอยู่ทุกวัน และนับวันปัญหาดังกล่าวยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทำให้ต้องทนทุกข์กับมลพิษมาช้านาน ล่าสุดวันนี้ทางจังหวัดนครสวรรค์และทางเทศบาลโดยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสวรรค์พร้อมส่วนข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ชี้แจงตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมชี้แจงว่าน้ำเสียในบ่อขยะทางเทศบาลได้ทำการบำบัดก่อนและน้ำไม่สามารถล้นไปได้เนื่องจากทางบ่อขยะได้ทำการบำบัดน้ำและมีการจัดการที่ดีแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนทำให้ขยะมีกลิ่นเนื่องจากมีขยะเยอะและอยู่ในช่วงขั้นตอนของการก่อสร้างเตาเผาขยะคาดว่าจะแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาในการก่อสร้างและยังมีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขในเบื้องต้นแล้วสำหรับข้อมูลศูนย์ฝังกลบขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาลของเทศบาลนครสวรรค์บ่อขยะดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สองร้อยหกสิบหก ไร่ล้อมรอบไปด้วยไร่นาและบ้านเรือนบางส่วนบริเวณด้านหน้ามีป้ายระบุว่าศูนย์กำจัดมูลฝอยเทศบาลนครสวรรค์โรงงานกำจัดมูลฝอยเป็นเชื้อเพลิงพลังงานและหากชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบขอให้ชาวบ้านแจ้งทางเทศบาลนครสวรรค์ได้ตลอดเวลาเพื่อร่วมกันหาทางออกและแก้ไขปัญหาดังกล่าว
นำคณะทีมสื่อมาดูพื้นที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับเอ่ออันนี้เป็นบ่อขยะของเทศบาลนะครับ พื้นที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม ไร่อยู่นะครับ เอ่อเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำเสียเนี่ย น้ำเสียมันก็จะอยู่ในในคลองของเราอยู่แล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะล้นออกไป แต่เราจะดำเนินการเนี่ยสูบน้ำตรงเนี้ย เอาไปบำบัด นะครับ พอน้ำตรงนี้มากปุ๊บเราเอาสูบน้ำเอาไปบำบัดตรงนี้นะครับ เราจะมีที่บำบัดอยู่สองแห่งด้วยกันนะครับ ในในบ่อขยะนี้ เอ่อน้ำที่จะออกไปเนี่ยผมว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อไปเจือปนต่างๆนะครับ ทางเอ่อ เอ่อสสจเขาก็มาทางสิ่งแวดล้อมก็มาเทสอยู่นะฮะทุกปีเลยนะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาเรื่องเอ่อน้ำ
ออกไปคือภาพข่าวที่เป็นน้ำที่อยู่ด้านในที่ซึ่งไม่สามารถออกไปได้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ฮะน้ำอยู่ด้านในออกไปไม่ได้อยู่แล้วในส่วนนี้
ค่ะ วันนี้อยากจะให้ท่านพูดถึงความมั่นใจที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเทศบาลนครนครสวรรค์สักนิดหนึ่งค่ะว่าการดูแลของทางเทศบาลมีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะคะ
คืออย่างนี้ฮะขณะนี้เนี่ยหลายๆอบทเนี่ยที่มาทิ้งกับเราเนี่ย ปกติแล้วแต่ขยะเราประมาณสองร้อยตันต่อวันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ปริมาณตั้งแต่ปีปีนี้มากขึ้นมาถึงสองร้อยเจ็ดสิบตันต่อวันเลย นะครับในส่วนนี้ห้าสิบเจ็ดอบทที่มาทิ้งกับเราอยู่ แล้วเราก็ดำเนินการเรื่องของเอ่อฝังกลบนะครับ เอ่อเมื่อปีหกสามเนี่ยเราก็เซ็นสัญญาที่จะทำระบบ อาร์ ดี เอฟ คือการคัดแยกแล้วก็เอามาเป็นพลังงานเชื้อเพลิงเพื่อที่จะมาเผาเป็นพลังงานไฟฟ้าต่อเนื่องอยู่ ในขณะนี้บริษัทเนี่ยเขาก็มาถมดินแล้วก็มาตอกเข็มเพื่อที่จะสร้างโรงงานก็คาดว่าโรงงานเนี่ยเสร็จสิ้นปีนี้นะครับแล้วเครื่องจักรก็จะมาลงประมาณเดือนเมษาปีหน้านะครับ แล้วก็จะทำการเริ่มเดินระบบเนี่ยประมาณพฤษภานะครับในส่วนนี้ เอ่อก็เร่งดำเนินการให้อยู่ฮะเพื่อที่จะเอาขยะทั้งเก่าและขยะใหม่เนี่ยนะครับซึ่งมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมาดำเนินการคัดแยกและทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับในส่วนนี้ ส่วนเรื่องเรื่องกินเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้เองเนี่ยมันหน้าฝนก็จะมีปัญหานิดนึงแต่เราก็ดำเนินการให้เจ้าเจ้าหน้าที่เราเนี่ย เอา อี เอ็ม มานะครับมาฉีดสเปรย์นะครับเพื่อที่จะดับกลิ่นนะครับในในส่วนนี้เพราะการกำจัดขยะตอนนี้มันหน้าฝนมันก็เลยปัญหาที่รถที่จะขึ้นไปอย่างต่างๆเนี่ย ก็เอ่อเลยความเริ่มเร็วที่จะฝังกบอะไรมันก็ล่าช้าไปหน่อยนึงเพราะว่าพยายามที่จะแก้แก้ให้ได้นะฮะภายในเดือนนี้ให้ได้ในส่วนนี้ทั้งหมดนะฮะในส่วน
ค่ะ ที่เห็นขยะกองอยู่บริเวณด้านหน้านั่นคือเราไม่สามารถขนขึ้นมาทิ้งในในที่ปกติได้ใช่ไหมคะ
เอ่อครับมันมีปัญหาเรื่องรถมันไม่สามารถขึ้นมาเราก็เลยต้องเอาไว้ข้างล่างก่อนแล้วถึงจะตัก ตักขึ้นมาใช้รถของเราเองขนขึ้นมาในในใช้รถดำขนขึ้นมาเพื่อมาฝังกบในส่วนนี้
ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากพี่น้องประชาชนมีความไม่สบายใจตรงนี้เรามีหน่วยงานประสานตรงให้ให้ประชาชนได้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 นำเสนอได้ไหมคะ
ก็ก็ได้สามารถที่จะมา ร้องเรียนที่เทศบาลได้เลยนะครับในส่วนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรตรงนี้เราก็พยายามที่จะรีบเข้าไปแก้ไขเลยฮะ ทั้งทางอบต.นะฮะบ้านมะเกลือเขาก็กับเราเนี่ยก็ก็จะแจ้งมาตลอดเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเขาจะแจ้งมาที่เทศบาลเรา
ค่ะ ก็หมายความว่าณปัจจุบันนี้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณด้านด้านรอบนอกเลยนะคะ
ครับไม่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 น่ามีปัญหาอะไรเลย นะครับในส่วนนี้แล้วก็เราก็พยายามเร่งตามแผนที่เราดำเนินการไว้ ครับ อาร์ เอฟ เนี่ยมันจะช้าไปมากหน่อยนึงเพราะว่าเรื่องโควิดนะครับเพราะว่าการประสานงานระหว่างต่างประเทศเนี่ยที่เครื่องจักรที่ที่เราเอามาจากฟินแลนด์เนี่ยที่จะมาลงเนี่ยมันก็มีปัญหาล่าช้าไปแต่ก็จะเร่งให้ทำเสร็จภายใน ปีหน้าให้เรียบร้อยให้หมดเลยครับ
ค่ะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ขอให้เป็นข้อฝากไปยังประชาชนสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะฮะถ้า มีปัญหาเรื่องอะไร มาบอกเราได้เลยที่เทศบาลนครนครสวรรค์ในขณะนี้ทางท่านสสจจังหวัดนะครับทางสาธารณสุขทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้มันสามารถ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.